ไปจ้าวันนี้ไปกินหมูกระทะกันหลานสาวนะคะที่เป็นพยาบาลนะคะเข้าลงเวรสี่โมงแลงนะคะมื้อนี้เขาก็ว่างนะคะเขาก็เลยบอกว่าน่าไปกินหมูกระทะกันบ่ล่ะมื้อนี้แต่ที่เห็นนี้นะคะเป็นหลานสาวคนเล็กนะคะพี่น้องก็เรียนพยาบาลเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่จบนะคะเพิ่งเข้าปีนึงแล้วนี้นะคะก็กำลังจะขึ้นรถกันแล้วพี่น้องเอาจอดรถไว้ที่หน้าร้านแม่นบ่ล่ะพูดหลานสาวนะคะหน้าๆแป๊บนึงนะคะนู่นลืมเปลี่ยนรองเท้าอ่ะแล่นกลับไปเปลี่ยนรองเท้าที่บ้านที่คันนี้นี้จ้าเราก็มาถึงร้านหมูกระทะกันแล้วนะคะก่อนมานะคะออก็เข้าไปรับนะคะน้องโกเบลแล้วก็พี่เลนะคะที่บ้านก่อนนะคะพี่เลนี่ก็คือหลานสาวคนแรกของออนะคะหลานสาวคนโตนะคะก็ออมีหลานสาวทั้งหมดสามคนเนาะพี่น้องในคลิปเรียกพี่นะคะเพราะว่าเรียกตามน้องใบไผ่นะคะน้องใบไผ่จะเรียกพี่เดือนพี่เล่แล้วก็พี่ดาวนะคะวันนี้นะคะก็พาแม่มาด้วยนะคะอีแม่ก็มานำนะคะมื้อนี้นะคะบอกว่ามื้อนี้แม่ก็บ่ค่อยอยากเท่าไหร่หรอกแต่อยากมานำนะคะเพราะว่าอยากมาเปิดหูเปิดตาว่ามามื้อนี้นะคะก็มีผู้ใหญ่ทั้งหมดนะคะห้าคนนะคะแล้วก็เด็กน้อยสองคนนะคะก็คือน้องโกเบลแล้วก็น้องใบไผ่เนาะแต่ว่าเด็กน้อยนะคะบ่เสียตังค์นะคะเขาให้เขาฟรีนะคะพอส่วนสูงอย่างบ่ถึงเดียนะคะพี่น้องผู้ใหญ่ก็ตกหัวละประมาณสามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะราคานี้นะคะก็จะรวมน้ำแล้วนะคะเขาก็จะมีแบบว่าเตาปิ้งย่างนะคะแล้วก็เตาหมูกระทะแล้วก็หม้อชาบูนะคะก็แล้วแต่เขาอีเลือกนะคะพี่น้องและน้องใบไผ่นะคะเห็นพี่ดาวนะคะเข้ามานะคะโอ้รีบแลนไปฮับที่หน้าร้านนะคะพี่น้องบ่ได้เลยนะคะพี่สาวคนนี้นะคะพี่สาวคนโป๊ดเขาก็ตะกี้นะคะตอนใบไผ่น่าจะประมาณสองขวบนะคะเวลาไปส่งพี่ดาวนะคะที่โรงพยาบาลนะคะตอนไปทำงานนะคะยากนำน้องใบไผ่ทุกรอบนะคะพอเวลาตอนกลับนะคะเขาให้พี่ดาวกลับนำนะคะพี่น้องให้นะคะให้แบบว่าให้ให้ทุกรอบนะคะต้องรอนะคะรอด้วยการพาไปเซเว่นนะคะโอ้ยเนาะแต่ตอนนี้นะคะก็ใหญ่แล้วเนาะฮู้จักความแล้วนะคะก็ฮู้อยู่ว่าพี่ดาวต้องไปทำงานนะคะโตอนะคะก็จะเลือกเป็นเตาปิ้งย่างนะคะแล้วก็เตาหมูกระทะนะคะพี่น้องนะแล้วเขาก็จะมีโซนแบบว่าตำส้มตำนะคะสามารถตำเองได้นะคะและเบิงซ่องพี่น้องนั่นนะคะก็ไปจัดการเลยเลยนะคะเดี๋ยวลองเบิงนะคะว่ารสชาติที่เป็นแบบได้นะคะพูดถึงน้องใบไผ่กับน้องโกเบลนะคะมื้อนี้มานะคะโอ้ก็กินกันนะดูกันนะพี่น้องนะคะเบิงน้องโกเบลนะคะพุงแบบว่าแข็งเป๊กเลยนะคะแบบว่ากินหลายๆนะคะวันนี้คุ้มและส้มตำของเขาก็เสร็จกันแล้วนะคะซ่องพี่น้องนะคะยกมานะคะนะคะอย่าเพิ่งกินนะคะต้องถ่ายรูปก่อนนะคะบ่ได้นะคะคนตำนะคะก็ยังไม่ได้กินนะคะนาต้องขอลองชิมดูก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นตำปูปลาร้านะคะก็รสชาติก็โอเคพอได้นะคะแต่ว่าหน้าวานะห้องนาแซ่บกว่าโอเลี้ยงอีเมนะคะตอนแรกก็บอกว่าบ่หิวบ่หิวนะคะแต่มื้อนี้นะคะกินกุ้งกินปูนะคะแบบจุกๆไปเลยนะคะมื้อนี้ก็แบบว่าเจริญอาหารเฉยนะคะเพราะว่าเห็นร้านนะคะก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะนานๆทีนะคะจะได้มาครบองค์ประชุมแม่นบ่ล่ะพี่น้องอาชีพพยาบาลก็ยังว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่ค่อยมีเวลานะคะพอได้หยุดนะคะก็อยากนอนพักผ่อนนะคะหยุดก็อยากไปท่องเที่ยวนะคะไปเปิดหูเปิดตานะคะก็ยังว่าเลยเนาะก็บ่ค่อยได้กลับบ้านนะคะนานๆทีนะคะถึงได้เจอกันถึงเจอกันก็เจอกันแวบๆนะคะเวลาป่วยนะคะก็ไปห้องฉุกเฉินนะคะก็ได้เจอหลานเวลานั้นแหละพี่น้อง จนผู้โซนแม่นะคะมีแอปบนน้อยใจนะคะน้อยใจล้านนะคะว่าล้านบ่ค่อยกลับบ้านนะคะหยุดก็ไปห้าโซนได้แม่นะคะโซนกิดฮอตนะบอกล้านไว้นะตอนที่มากันนะคะก็ยังมีคนบ่ไล่นะพี่น้องมากันบ่กี่โตนะคะพอหลังๆเริ่มมืดเริ่มดึกเขานะคะก็คนก็เริ่มมาไล่แล้วตัวเรานะคะก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะก็มานานแล้วเนาะก็น่าจะอิ่มได้แล้วล่ะ แต่บ่ได้นะคะอิ่มของคาวนะคะยังไงก็ต้องตามด้วยของหวานอิ่มแล้วเราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะก่อนกลับก็เซลฟี่จักหน่อยนึงนะคะส่วนพี่ดาวนะคะก็กลับห้องนะคะเตรียมทำงานพรุ่งนี้นะคะไว้วันหยุดตรงกันอีกนะคะก็ไว้โอกาสหน้านะคะคอยห้าทีเที่ยวทีกินนะคะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะฮักทุกคนเลย